จดกรมความเพียน3วันที่18มีนาคม2,568ครั้งที่75แบบนี้วันที่18มีนาคม2,568เป็นวันที่75ข้ับเจ้านาะงอุตชาชัยคอบสกี้ ขอถวายเสียงสดสัทยายพระสุพระริตและมืองต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบ,บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดบทสวดอย่างต่อเน,นื่อง้วยเถิดบทที่หนึ่งบทสวดชมนุมเทวดา สมันตาเกวาเรสุอัตตาขจัตตุเทวตาสัทมังมุนิราชสักสุนันตุสักขมุขทานสักเคกาเมจารูเปเเคริสิกะรัตเตจันตะลิขเควิมาเนทิเประเทจักาเมแต่รู้ว่านะหเนเเคหะวัจถุมหิเคเตภูมามชายันตุเทวชลาทาราวิสเมยะขาขันทพนาคาติดฐันตาสันติเกยงมุนีวะระวจนังสัทโวเมสุนันตุธรรมสักวันาคารอัยมพทันตาธรรมสักวันาคารอัยมพทันตาธรรมสักวันาคารอัยม บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการณพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการณธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสการณสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราพระรัตนตรัยอรหันตสมาสพุโธรคขวาพุทธังะทวันตังอภิวาเทมิสวาก้าโตภควะตาธโมธรรมันละมัสามิสุปฏิปันโนภควะโตสาวะกสังโคสังฆนะมามิ บทที่สี่บทสวดนมังการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนุปทะพุทธังสระนาคฉามิธรรมังสระนาคฉามิสังฆังสระนาคฉามิตุติยัมปิพุทธังสระนาคฉามิตุติยัมปิธรรมังสระนาคฉามิตุติยัมปิสังฆังสระนาคฉามิตติยัมปิพุทธังสระนาคฉามิตติยัมปิธรรมังสระนาคฉามิตติยัมปิสังฆังสระ นางคาชามิบทที ami, oh ya, ar, refugees, access, ers, ่หกบทสวดสัจจกิริยาคถานัตถิเมสรนังอัญงพุทโธเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวเชนะสุติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสรนังอัญงธรรมโมเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวเชนะสุติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสรนังอัญงสังโฆเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวเชนะสุติเมโหตุสัพพธาบทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยยโสท เอวเมสตังเอกัางสมัยยามภควาสเกสุวิหารติกปิปรวัตุสมิงมหาวัเณมหัตตาภิขุสังเคนะสัตถิงปัญจมตเตหิพิขุสเตหิสเพเิวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกธาตุหิเทวตายาภูยนะสนิปติตาหนติภควันตังทัศนายะพิขุสังคันจัตตโคจัตุนนางสุทาวาสกายิกานังเทวนางสัตเอตทโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิปรวัตุสมิงมหาวัเณมหัตตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมตเตหิพิขุสเตหิ สเปเฮวะอรหันเตหิตทัศหิจละกลกธาตูหิเทวตาเยพุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัศนายะพิกุสังคัญจายานุนะมะยามปิเยนะภควาเตนุปะสังกิมยามะอุปสังกดมิตวาภควะโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสมายาติอัตโคตาเทวตาสยัตถาปินามะพะวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังภาษาระยะภาษาิตังวาพาหัง สมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะริตาภควะโตปุระโตปะตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตาวเอกมันต so ังอัทังสุเอกมันตังติตาโคเอกาภเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคัทังอภาสิิมหาสัมโยปวะนัสสิงเทวกายาสมาคตาอาคาธมรมะอิมังธรรมะสมัยยานทักขิตายะวะอปะ ราชิตาสังคันติอัตะโคอปราทิวตาปะควะโตสันติเกอีกบังคัาทางอภาสิตะตะพิกโบสมา้างสุจิตตังอตัตโนอุชุกับมะกังสสสารธิวะเนตานิทะหิตวาอินทิยานิรักขันติปันธิตาติ อัตโขอัปปาราเทวตาภควัตโตสันติเกอีกมังคตังอภาสีเชตวาคีลังเชตวาบรีคังอินทคีลังโอหัจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมะลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโกอัปปาราเทวตาภควัตโตสันติเกอีกมังคทังอภาสีเยเคจิพุทธทางสระนังคาเสนเตขมิสันติอปายยะภูมิงปหายะมนุสังเทหานเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโคภควาพิขุอมันเตสีเยพุเยนะพิคเวทะสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปฏิตาโหติ ตถาคตังทัสนายะพิขุสังคัญจะเยปิเตพิขเวอเฮสุงอติตัปมัานอาอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิปะวันตานังเอตัปปรามาเยวะเทวตาสนิปฏิตาอเฮสุงสย,ยะถาปิไมหังเอตัรหิเยปิเตพิข,เวพ,ขเวพวิสันติ อนาคาตาัรรานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควัตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนนปติตาภวิสันติสยทาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิกิตติสสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิเทศิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิตังสุนาถาสัตุกลางมนาสิกโรธาพาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกูภควะโตปัจัตโสสงภควาเอตตะโวจะสิโลกามนุกกสามิยัตถภูมตาทธสิตายสิ ตาคิริคภะรังปะหิตตาสมาหิตตาปุถุสิหาวะส,สนันนิกนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตามะนะสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพิโยปันสัสเตยตะวะวนเนกปิละวัตเวตาโตอมันตยสิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวก,กายะอภิกันตาเตวิชาณนะัฐภิกขโวเตจกอาตปะมะกะรงสุตวาพุทธะสัสนางเตสมัมปาตุระหุยานางังอมนุสานะทัศนังอปเพเกสตะมัทธคุง สหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอกสหัสสานังอมนุสสานมัทสรงอเปเกนันตมัทคงฆ์ที่สารสภาพุตตาอหงตันจัสพังอภิญญายาวะวัคิตวานัจคุปมาตโตอมันตยิสัทธาสาวกเกศเสนระเตเทวกายะภิกันตาเตวิชานาถภิกขวโวเยวโหหังกิตติอิสามิขิราหิอนุภูพ萨โสตสหัสสาวยาขาภูมากะิละวัตถวาอิทิมันโตจติมันโตวันนวันโตอยากสันสีนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิตติงวะนังชะสหัสสาหิมะวตายากขา นาตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตอยาสันสิกโนมุทัพมนาอภิกรรมงพิคุณนางสมิติงวะนางสตากิราติสาหัสสายากขานาตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตอยาสันสิกโนมุทัพมนาอภิการมุงพิคุณนางสมิติงวะนางอิเจเตโสลาสหัสสายากขานาตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยาสันสิโนมุทข์มันนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายาขานานาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยาสันสิโนมุทข์มันนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังกุมภิโรราชาคาหิโกเวปุลสัตนิเวสันังพิญโยนังสตตาสหัสสังยาขานังปริปายรูปัาสติกุมภิโรราชาคาหิโกโสปะคาสสมิติงวะนังปุริมันจัติสังราชาตตะระโธปัสสติคันธพนังอธิปติมหาราชายอาสันสิโส ปิติสัพพะหโวอินทนามามหาภตลาอิทธิมันโตชติมันโตวันละวันโตอยาสันสิโนมทัพมนาอภิการมุงภิกขุนางสมิติงวัดนางทักขินันจัที่สังราชาวิโรโหตปะสาสติกุมพันทานังอธิปติมหาราชายะสันสิโสปิติปิติสัพพะหโวอินทนามามหาภตลาอิทธิมันโตชติมันโตวันละวันโตอยาสันสิโนมทัพมนาอภิการมุกภิกขุนางสมิติงวัดนัง ปจิมันจะที่สังราชาวิรูปโขปาสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายาสนสิโสพุทธาปิตัสสะพะหะโวอ,อ,อินทนามามหัภะราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสนสิโนโมัทาม,มานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางอุตตราันจะที่สังราชากุเวโรตปะสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุทธาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสนสิโนมัทมทนาอภิกมภา,าออกมุงภิกขุนางสมิติงวะนัง บุรีมาทิสังชะตาระทบทักขินนวิโรหโกปชิเมนวิโรปโคกุเวโรอุตตนางทักังชะตาโรเตมหาราชสัมมันตาจตุโรทิสาทัทธลมานาอัตถังสุวรเนกปิลวัฒเวเตสามมายาวิโนทสาอาคูวันจะนิกาสทามายากุเดนทุเวเดนทูวิภูจักวิภูโตสหจันทโนกามะเศโทจะกกินุมันทุนิมันทุจะกปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตติจิตตัเสโนจะกคันทัพโหนโรลาชาชโนโสภ อาคูปัญจ,จิคโคเจวะเิมพโรสุยยกวัชาสาเอเตจันเยจัราชาโนคันทาสหาราชภิโมทมนาอภิกามุงภิกุนางสมิติงวะนางอาทาคูนาภัสานาคาเวสาลาสหาสตัชากากัมภะลสตาอาคูปยยาคาสหายาติภิยามุนาทตัตร,รถาจาอาคูนาคายัสังสินโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสปาสมิติงวะนางเยนาคาราเชาสหัสสหรันติทิพาธิชาปกิวิสุทธาจัคคูเวหายาสาเตวะนัมชตาจิตราสุปนาอิติเตสนามัง อภัยยันตานาคราชานมาสิสุปันนาตโตเขมะมากาสิพุทธโธสัญหาหิวจาหิอุปปะวะยันตานาคาสุปันนาสรารณมากังสุพุทธทังชิตาวชิลหัตเทนะสมุททางอสุราสิตาพัตโรวา สกวเสเ,เตอิทิมันโตยัศนสิโนกาละกัญชามหาภิสมาอสุราธานะาเมฆสาเวปปจ,จิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจิสาหาสะสตัญจะผลริป,ปุกตานางสเพเวโรจนามกาฉันในหิตวาพาลิงเสนางราหุพัทธมุปาขปงสะมะโยธานิพัันเตภิกูนางสมิติงวัฒนังอาโปจะเทวาปัทวีจเตชวายโยตถาคมูวรุณาวรุณาเทวาสมโมจยะสสหะเมตากรุณากกยกาอากูเทวายัศนสิโนทเสเตทศทากายาสเพ นานาตกวันนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนมุทัปมนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวะนังเวณฑูจะเทวาสหะลิจะอสัมมาจัตุเวยะมาจันทัสุปะนิสาเทวาจันทาคูปุรกิตาสุริยะสูปะนิสาเทวาสุริยามคูปุรกิตานักตานิปุรกิตวะอาคูมันทักวะลาหกาวัสนาวัโสอวเซโทสักโปกปาคะปุรินทโททัเสตเตทสทากายาสเพนานาตะวันิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนมุทัปมนา ภิกขุนังสมิติงวะนังอัฏฐาคูสหะภูเทวะชลามาคิสิขาอวาอาริทกาจะโรชาจะาโุม,มาบุพภะนิพาสิโนวรุณาสหะธรรมะจะอจ,จอุตตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนทัเสเตทัศธากายาสเเนะนัตตะวัน,นิโนอิทิมันโตสุติมันโตนะัตวันโตยะสันสิโนมัทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สมนมามหาสมนมามนุษามนุษสุตตมาคิทาปัทุสิกาอาคูอาคูมโนปัทุสิกาอาัทาคูหารายโยเทวาเยจะโลหิตตาวัสสินโนปรคามาหาปราคาอาคูเทวาหยาสนสินโนทัศเตทัสทากา,ายาสเพ,พนานาันตะวณิโนอิทธิมัโตชุติมัโตวันนวันโตหยสนสินโน โมทมนาภิกามงภิกขุนาสมิตติงวัดนางสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคัตนาสาสหโอทาตติหาพาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทมาตาหารักชามิสกาจยาสันสิโนทัตนยานอาคาปะจจุโนยติสาอภิวัติทัสเสติทัตสทากายาสเพนานตตะวนิโนอิทิมันโตชติมันโตวะวนโตยาสันสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนางสมิตติงวัดนางเคมิยาดุสิตายามากตะกาจยาสันสิโนสัมพิตกาลามะเสทาโชตินามาจะอาสวานิมานะ ติโนอาคูอัฏฐคูปรณิมิตาทัศเตทัศธากายาสเพนนาณตะวนิโนอิติมันโตสุติมันโตวันะวันโตยัสันสิกนมุทัมมะนาพิกามงภพิกุนังสมิติงวะนังสัตเทเตเทวะนิกายาสเพนนาณตะวนิโนนามันวะเยนะอากันชงเยจันเยสัทสสหะบวุฒาชาติมกิลังโอคาตินะมะนาสกวังทักเขมุขตารังนาคังจันทังวังอสิตาติตังสุพรมมาปรมัตโตจะปุตตาอิติมันโตสหะสนังกุมารโอติโสจะโสปะขะสมิติงวะนังสหะ สัพพะมะโลกานางปะหาพัมมาพิต <Definitely S 1> ิทติอุปปันโนสติมันโตพิสมากโยยะสันสิโสทัศติอิสราอาคูปเจกาวัสัตติโนเตสังจะมัชโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพะมะเกมาราเซนาอภิการิปสักกันหะสะมันธิยังเอทะขันทะพันธะทะราเกนะพันธะมัทุโวสัมมันตาปริวาริธามาโวมุจิธาโกจินังอิตติตถามหาเซโนกันหะเซนางอเปสัยิ ปาน,นินานตละมาหัจะสรรังกาตวานะเพระวังยะถาปวุสโกโมเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปจจุทาวติสังกุโธอัสสังวเสตันจะสพังอภิญญาวะวิกิตวานาจักุมาตโตอมันตยยสทาสวะเกศสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกะรงสตวพุทธสัสสนางวิตราเกหิตปะกามงเนสังรมปิอิชยุสเพวิชิตะสังฆามภยติตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสตาติบทที่แปดบทสวดธรรมจักกัวัฒนาสูตร เอวเมสตังเอกังสมัยยังภะกวาพาราณสิยังวิหารติอิสิปตะเนมิคัตเเยตตะตะโคภะกวาปะจัวกิเยพิกุอามันเตสิทเวเมพิกเวอันตาปะพะชิเตนะนาเสวิตภาโยจายังกเมสุกามะสุขาลิกานนโยโคลฮิโนคโมโบตุชนิโกอนัทโยอนัตถะสันหิโตโยจายังอัตตกิลัมฐานนโยโคทุโคอนัทโยอนัตถะสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอนุปัคคามะมัสสิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานากรณีอุปสมายะอภิญญา ยัสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมะจัสาภิกะเวมะชิมาปฏิปทาทัฏาเทนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญาสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอะยะเมวะอริยทังคิโกมะโศสยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิโสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอัจยังโคสาภิกะเวมะชิมาปฏิปทาทัฐาเทนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะ อภินยาญาติสมโพธายะนิพพานายะสังวรตติอิทังโขปัตนภะิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชรา,าปิทุกขามร,าระัปโคโคโปโโนะะปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขะโทมนะสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสมปโยโคทุโคเบหิวิปะโยโคทุกโคยำปีฉันนะลาภิตตำปิทุกขังสังคิเตน,นะ ปัญจุป,ปาทานคันธาทุกขาอีทังโขปนะพิกเวทุกขสมุทโยอริยสจัจจงยายังตันหาปโนภวิกานันธิราคะสหัคตาตะตะตะตาพนินทิณีสยติทังกามตันหาภวตันหาวิภวตันหาอีทังโขปนะพิกเวทุกขนินโรโทอริยสจัจจโยตัสายเยว,วตันหายะวิภัตตันหายะ โอนุ oh no, ภวิกาวนินันธาราชิลาสหกตาตจาผิดนันทินีเสยยทีทางกรรมตันหาภวตันหาวิภวตันหาอิทังโกปนาภิกเวทุกขนิโรธอริยสจัจจโยตัสสาเย,ยว่าตันหายะอาศัยสวิราคานิโรโธาโคปฏินิสโคมุติอนาะรโะย,ะยอ,อิทังโกปันาภิคเวทุกขนิโรธาคับมิเนปฏิปทาอริยสัจจอัจะเมวะอริยทััทงกิโกมโคเสียทีทั้งสมมาทิฏฐิสมมาสังกโปสมมาวจามสมมากรรมมันโตสมมาอาชีวสมมาวายโมสมมาสติสมมาสมามาธิอิทังทุกครังอริยสัจจติ เมพิกเวุูเพอนันุสเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทะปาติยานังอุทะปาติปัญญาอุทะปาติวิชาอุทะปาติอาโลโกทะปาติตังโคปนิทางทุกครั้งอริยสัจจังปริญญาญาติเมพิกเวผูเพอนันุสเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทะปาติยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาติวิชาุทะปาติอาโลโกอทะปาติตังโคปนิทางทุกครังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกเวปุเพอนันุสเตสุธรรมสุจักคุงอุทะปาติยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาุทะปาทิอาโลโกทุปาทิ อีทั้งทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวปเพอนณุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตัพันติเมพิกเวปเพอนาณุสตเสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอารมโคอุทปาทิอิทังทุกขสั นิโรโออริยสัจจันติเมพิกเวปุเพออนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงุทธปาทิยานังุทธปาทิปัญญาุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอาโลโกุทธปาทิตังโคปนิทังทุกข์นิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตับพันติเมพิกเวปุกเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงุทธปาทิยานังุทธปาทิปัญญาุทธปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกุทปาทิตังโคปนิทังทุกข์นิโรโออริยสัจจังสัจจิกะตันติเมพิกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงุทธปาทิยานังุทธปาทิปัญญาุทธป ทาิวิชาอุทปาติอาโลโกอทปาิอิทางทุกขนิโรธาขมินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสตเตสุธรรมเมสุจักคงอุทปาติยานางอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอทปาธิตังโคปนิทานทุกขนิโรธามินีปฏิปทาอริยสัจจงภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนุสตเตสุธรรมเมสุจักคงอุทปาติยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาติอาโลโกอทปาิตังโคปนิทางทุกขา อริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวผูเพอนัตโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกุทปาธิยาวะกิวันจัตเมพิกเวเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัดทังวาทสาการายะยะทาภูตังยานัทสังนางวิสุทธังนะสุวิสุทธังอโหสิณีวตาวาหังพิกเวสเทวเกโลเกสมารเกสะพรหมเกสะสัมมณพรหมานิยาปชายะสเทวมนุษยยะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง์ยะโตจักโคเมพิกเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตถังวัทสาการังยะทาภูตังยานัทสันนังสวิสุทธังอโหสิอัฏฐางภิกเวสเทวเกโลเกสมมาระเกสพพพมเกสัจสมณนะพรมนิยาปชายาสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสังพุทโธปัจจัญญาสิงยานันจัปนัเมทสันนังอุตปาทิอาุปาเมวิมุติอัจมันติมาชาตินัต ทิฏฐานนี่ปุ่ นักพระโอติอิธะมาโูจักพระกวาอัตามนาปัจาญจวคิยาพิคูพระกวาโตภาสิตันอภิณฑูตอมิตรมิงจะปัจนะไวยะการณะสมิงพันยะมาเนอายสมัมโตโกธัญสักวิจักชังวิตัปมะลังธรรมะจัก,จกคงอุทปาทิยังกิมจิสมุท,ยทยธยะธรรมังสัพพันตังนิโรธาธรรมมันติปวัตติเตจะกพระกว่าตาธรรมจักเกปุมาเทวาสัทธมนุสาวะสงเอตัมพระกว่าตาภาร,รานสิยังอิสิป,ปะตะเนมิคัทเยอนุตตะร,รังธรรมะจักกังปวัตติตังอปปติวัตติยังสมัมเนนัว่ พระม,มนเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระม,มุนาวา เกณฑิวาโลกัสมินติภูมินางเทวนาศทังสุตตะวาจาตุมะหาราชิกาเทวาสัถธมนุษาเวสุงจาตุมะหาราธิกานังเทวานังสัทธทางสุตตะวาตาวะติงสาเทวาสัถธมนุษาเวสุงตาวะติงสานางเทวานังสัทธทางสุตตะวายามาเทวาสัถธมนุษาเวสุงยามานางเทวานังสัทธัางสุตตะวาดุสิตาเทวาสัถธมนุษาเวสุงดุสิตานังเทวานังสัทธทางสุตตะวานิมมานะรติเทวาสัถธมนุษาเวสุงนิมมานะรตินางเทวานังสัทธทางสุตตะวาปรนิมิตตะวะสักวตีเทวาสัถธ มนุษสาเวสงปรณิมิตตะวะสววตินางเทวาสัตธทางสุตะวาพระมักิกา,กาเทวาสัตธมนุษสาเวสงเอตามพัคกวาตาพารานสยังอิสิป,ปะตะเน มิคาชเยอนุตตะดังธรรมจักรังปวติตังอัปตติวติยังสัมเนนะวาพรามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรหมโลกาสะโทอภุคคตคชิอัยัญจัทธสสะหัสสิโลกะทาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลกเกปาตุนะโหสิอาิกัมเมวเทวนางเทวานุภาวังอจขโภควาอุทานังอุทานนสิัญญาสิวัตโพโค อัญญาสิวัตตะโพโกธันโยติอิติหังอายะสมะาโตโกธนยสสะ ัญญาโกทันยโนยตะเวรานามังอโหาสิติบทิกาพุทธานุสติอิติปิโสพระขาวาอารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจราณสัมพันโนส,สุขโตโลกวิถุอนุตตะโรปุริธาสธรรมะซาติสัทธาเทวมนุสานางพุทโธภะขาวาติบทิสิทธรรมานุสติสวาคาโตพระาวาตวาธโมสันทิติโกอากาลิกโกเอหิปัสิโกโอบันญิโกปจตังเวทิตโพ,พวิญญยหิติบทิสิสังฆานุสติสุปฏิปันโนภระาวโตวสาวกสรังโฆชุปฏิปันโนภะขาวโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนพระข่าวโตสา กัสังโฆสามีเจ็บติปัโนโนภควัตโตสาวกสังโฆยัติทันจตาริปุริสะยุคานิอัตถปุริสะปุขะลาเอสะภควัตโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการณิโยอนุตตะร,รังปุญญาเขตังโลกะสาติบทที่12สองสักกตว่า สักรตวาพุทธรัตนัางโอสถังอุตตมังวรางหิตังเทวมนุษยานังพุทธเตชนะโสธินานสันตุปทวะสัเพทุคาหุปัสเสมตุเตสักกตวาธรรมรัตนัางโอสถังอุตตมังวรางปริยาหุปัสสะมนังธรรมเตชนาโสธินาสันตุปทวะสัเพพระยาหุปัสเสมตุเตสักรตวาสังขารัตนัางโอสถังอุตตมังวรางอาหุเนยังปาหุเนยังสังกเตชนาโสธินาสันตุปทวะสัเพโรคาหุปัสเสมตุเตบทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชร ชย я สัตนากตาพุทธาเจตวามารังสวะห์นังจตุสัจจาสพังรังเยปิวิงสุนราสภาทันหังกะราทยพุทธาอัฏถวิสตินายิกาสักเพปฏิติตาไมหังมัฏเเกเตมุนิสลาสีเสปฏิติตโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสัะคุณางกะโรหัตถเยเมอนุรุตโธสารีพุทโจัตถคิเนโกทันโยปิิภาคัสมิงโมคลานจัตวามเกทกิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทาราหุลากัสโปจัมหานาโมอุพาสงวามะสตเกเคสโตปิิภาคสมิงสุริโยะ พังกะโรนิสิโนเสรลิสัมปันโนสวิตโตมุนิปุนคาวูกูมารักัสโปเทโรมาเฮศิจิตตะวัตโกโสมิหังวัฒเนนิกจันปฏิทาศิคุณากะโรกุนโนอังคุลิมาโรจักุปาลินันทสิวลีเทราปัญจอิเมชตาณัลเตติลกรมะมะเสสะสิติมหาเทราวิชิตาจินาสวกาเอตาสิติมหาเทราจิตตวันโตชิโนรสาชะลันตาสิรเตเชนะอังคัมังคีสุสันติตารัตนังปุโรโตอาสิทคิเนเมตตะสุตะการทชาคังปัจจโตอาสิวัเมอังคุลิมาละกังขันธมุระภริตจ อาตาณติยาสติกันอาเกษตรชัทนังอาสิเศสษฐาปกระสันติตาจิตนานานวระสังยุตตาสัตตปกรณลังกตาวตาปิตาดิสันชาตาพาฮิระนัตตุปทตวาอาเซสาวิเนยังเยนตุอนันตจินันเตชะสาวะสโตเมสกิจเจนะสทธาสัมพุทธปันจเรชนัปัญชระมัญฉมหิวิหะรันตังมหิตเลยสทธาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุลัโคจิตนานุภาเวนะจิตุปทตตวธัมมานุภาเวนะจิตาริสังโขสังขานุภาเวนะจิตันตาราโยสัทธมัม วัปาริโตจักรามิชินาปัญเรติบทที่14บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหัสสะมภินิมิตรสาวกุธันตังซีเมฆลังอุทิตาโครสัตเซนะมารังธานาทิธรรมวิธินาชิตวาวังมุนินโทตันเตชะสาโพตุเชตเชยะยามคลานิมาราติเรกามภิยุชินต,ตัสสะพระเตงโครัมปะนาลาวะวกามขัมาททะอยากขังคันติโสทันตวิธินางชิตวาวังมุนินโทตันเตชะสาโพตุเตชะยามคลานินาราเกริงขจาวังอติมตับพุตังทาวกิจจกะมัสะนิวะสุทารุนันตังเมตตังพุตเซ เกัตวิธินาชิตวามินินโทตันเตสสาโพตุเตชัยมังคลานิออคิตะคดขับมติหัตถักสุทารุนันตังทาวันติโยชนะประถานคุลิมาลวันตังอิทีพิสังขตตะโนอิตวามินินโทตันเตสสาโพตุเตชัยมังคลานิกตะวานะกัตถักมุตะลังอีกว่าัพพินิยาจินจายะทุกทับก็จะนำชนะกายะมัชเชสันเตนะสมะวิธินาชิตวามินินโทตันเตสสาโพตุเตชัยมังคลานิสัจจังวิหายามติสัจจกะวะเทเกตงวาทาพิโรปิตมะนังอติอันทัพภูตังป ยาปฏิปัเฉลีตจิตตะวมุนินโทตันเตชะสาโพตุเตชะยามังคลานินันโทปะนันทผุชคังวิปุตทางมหิตทิงปุตเตะเถระปุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปะเถสะวิธินาจิตตะวมุนินโทตันเตชะสาโพตุเตชะยามังคลานิทุกขาหักติถิปุชเคะสุทธัทหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติวิธิภกาพิธานางยานาคเทนะวิธินาจิตตะงมุนินโทตันเตชะสาโพตุเตชะยามังคลานิเอตาปิพุทธชยามังคลาอัตทะข้าโยวาจโนทิาทิเนสระเตวตันทีหิตตวาน เนกวิวิธานิจุปัถวานิโมคังสุขังอธิคะเมยังโรสปัญโยมหากาลุณิโกนาโทหิตายสัภะปณินางเรตวารามีสภะปตโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจวเชนะหุตุเตชยะมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยะสุชยะมังคะเลอปราชิตตปลังเกสีเสปทวิปกะเลอภิเสกสภะพุทธานังอคับปตโตปโมทติสุนักตังสมังคลังสุปัพตังสุหุติตังสุขโงสมุหุตโตจัสุยิทังพรหมจรรต จะวิสุปธกิณังกายกรรมังวาจักกัมมังปัฏฐกิณังปัฏฐกิณังโนกัมมังปนิธิเตปัฏฐกิณาปัฏฐกิณานิกรตวะณะละพันตะเทปัฏฐกิณภาวตุสภะมังคลังละคันตุสภะเทวตาสภะพุทธานุภาเวนะสตาโสตีภวันตุเตภาวตุสภะมังคลังละคันตุสภะเทวตาสภะธรรมานุภาเวนะสตาโสตีภวันตุเตภาวตุสภะมังคลังละคันตุสภะเทวตาสภะสังฆานุภาเวนะสตาโสตีภวันตุเต บทที่1ิปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิณีทุเปกเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนะพระวันตุปูจิตาโสทิงกโรนเตถาวิหาระมัทเลเทราจัมัามชานะวากาจัพิกโวสารามิกาฐานะปฏิอุปาสกาคา,ามาจัเทสานิคมาจัอิสราสปานพูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาภูชัยปิจันทะสัมภวาสังเสตชาตาอัตโวปปฏตติกานิยานิกังธรรมโว ธรรมะวะรังปกิตเจเตสเพปิทุกสะกะโรตุสังขยังธาตุจิรางสตังธรมโอธรรมมัทราจปุขาลาสังโฆโหตุสมะโควะอัถายะจะหิตายะจะอัมเหระกขันตุสัตธรมโอสะเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเออาริยปัจหวะ ปะเวทิเตปสัสน,หนาหุตุสเพปิปานินโนพุทธศา,าสนสัมมาทารังประเวชันโตกาเลเทโวปะวัสตุวุทธิภาวายสตานังสมิทงังเลตุเมทนิงมาตาปิตาจาอะาาัตตชังนิจงังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชฌรักขันตุสพัพพทา บทที่16เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปิตาจนิทุกขาพยาปัตาจนิพยาสงกปัตาจนิโสภาหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังสมุปยสัมปตังสเพเท,ทวันโมันตุสภาพะสัมปติสิทธิยาทานังทัันตุสัทยา,ทา,ททส,า,ทายสีลังลักขันตุสัมปทาภาวะ นาพิระตาหุนตุขัจฉันตุเทวตาคตาบทที่สุมังคคลถาเจตุสัพงสุมังคละรััักขนตุสพะตาสัพพุทธานนุภาเวะโสหุนตุนนิรััตตงหุสพังสุมังคะังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตะังหุตุสพังสุมังคะังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตะังสัพพุทธาพรัปตาปเจกันันจะยังพระลังอรหันตานันจะเต้ใชะนละขันธมิสพะโสสัพพุทธาพรัปตาปเจกันันจะยังพระลังอรหันตานันจะเต้ใชะ นาขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกันนันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชะนะลัขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกันนันจยังพระลังอรหันตานันจะเตชะนะละกขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกันนันจยังพะลังอรหันตานันจะเตชะนะละกขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกันนันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชะนะละกขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชะนะละกขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระ พรตาปเจกันันจะยังพัดลังอรหันตานันจะเตชยนะระขังพันธมิสพพสัพโสสเพพุทธ,ธาพระปัตาปเจกันนันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชนะระขังพันธมิสสัพ,พโส ด้วยอนุภาพาหแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพาหแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยายบทสดมลพระสุภปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำานยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไว้คู่หกสิบแปดตลอดจนดว,วัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ จงสำเร็จสักเสริการเธอสาดุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเ,เกิดจากการสดมนเจริญจิตภาวนาขอนมถวายเป็นพุทธ,ธบ,บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสดมนเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากละชพยัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสาเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะโตปอะศักริและมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทานาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและเจริญด้วยจัตุรพิทพรชัยทั้งสี่คือบครวยเทุก i